สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ก็ได้มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอด ข้าวนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับผม เครื่องหยอด ข้าวใส่รถไถนั่งขับ นี่นะครับ6แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ6แถวจานคู่ลูกปืน ใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่14แรงได้นะครับ รถไถญี่ปุ่นได้นะครับผม จนถึง60แรงนะครับ ใส่ได้สบายนะครับรุ่นนี้ หน้ากว้างอยู่ที่1เมตร30นะครับ หน้ากว้าง1เมตร30นี่นะครับ ระหว่างห่างของขานะครับ ของขาเนี่ยครับ จะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซนไล่กันไปนะครับ25เซนนะครับผม จานแหวกนี้ขนาด12นิ้วนะครับ12นิ้วใหญ่ จานแหวกขนาด12นิ้วใหญ่ลูกปืนนะครับ ความสูงนะครับจาก พื้นนะครับ พื้นสู่คานด้านบนนี้ประมาณ60เซนได้นะครับผม นี่นะครับ ทางร้านแถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับ สลัก3ตัว นี่ครับสลัก จานหยอดเพิ่มอีก1คู่นะครับ จานหยอดที่ ติดในตัวเครื่องนี้นะครับ ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับ ข้าวลงเป็นหลุมห่างกันประมาณ20เซนถึง25เซนได้นะครับ ตัวนี้ ข้าวก็จะลงประมาณ5ถึง6 5ถึง7เมตรได้นะครับ ประมาณนี้5 6 7เมตรครับ ส่วนจานที่แถมให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้าวจะลงประมาณเท่าๆกันนะครับ5ถึง6เมตร7เมตรประมาณนี้นะครับ แล้วจะห่าง จะถี่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ จะถี่ประมาณสัก10ถึง15เซนนะครับ ตัวนี้ครับ หรืออาจจะถี่กว่านั้นนะครับ ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังละ10กิโลขึ้นไปนะครับ ตัวนี้10กิโลขึ้นไป2กิโล2ถังก็ประมาณสัก20กว่าโลนะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้คือขากบนะครับ ขากบนี้ก็ จะกบดินให้ไปกบข้าวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 094-469-9224 ครับ เครื่องนี้ราคา 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ตอนนี้ส่งลูกค้าอยู่ที่ อำเภอสุวรรณคูหานะครับอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพู ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ